สวัสดีม ห้า นะคะ ทุกคนในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเจอกันในคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ในคลิปนะคะ เดี๋ยวในระหว่างที่เราซื้อสอนเนี่ย มันก็จะตัดเข้าคำถามให้ทุกคนเก็บคะแนนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อตั้งใจตอบเก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทบทวนก่อนนะคะ ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในบทนี้นะคะเราเรียนกันทั้งหมด สิบสาม สิบสาม คำนะคะ เราเรียนน่าจะไปถึงว่าคำที่เก้าแล้วเนาะ ทีนี้มันก็จะเหลือคำที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ที่เราจะมาเจอกันในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าเฟยฉาง คำว่าข้าน คำว่าจานเมิน คำว่าถงอี้นะคะ อ่ะ เราไปดูกัน มาดูคำแรกนะคะ คำแรก คำนี้อ่านว่าเฟยฉางนะคะ คำที่สิบนะคะ อ่านว่าเฟยฉาง เฟยฉางนะคะ เฟยฉางแปลว่ามากมากนะคะ มากมาก เป็นอย่างยิ่ง ที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วจะมีคำว่าเหินที่แปลว่ามากนะคะ เหิน อันนี้เราเจอตอนมสองที่แปลว่ามาก เฟยฉางมันเป็นขั้นกว่านะคะ ของเหิน เออ คำว่าขั้นกว่าของเหินแสดงว่ามันมากกว่านะคะ ก็ต้องมากกว่ามากๆเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น 他很爱我很คือมากใช่ไหมคะ 他很爱我นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่เขาเปลี่ยนจากเหินนะคะ เป็นเฟยฉางนะคะ เขารักฉันมาก แสดงว่าเขาต้องรักมากกว่าเหินนะคะ มากอยู่แล้ว ถ้าใส่เฟยฉางเข้าไปนี่คือแบบมากๆเลยนะคะ มากๆ มันจะเป็นขั้นกว่า 他非常爱我นะคะแสดงว่าเขารักฉันมากๆนะคะมากๆนะคะอ่า他很爱我ก็คือรักมากแต่ถ้า非常爱我เมื่อไหร่ก็คือแบบรักมากๆเลยนะคะอ่ามาต่อนะคะที่คำที่สิบเอ็ดขอมาฝั่งนี้นะคะคำว่าข้านนะคะข้านตัวนี้แปลว่าเห็นว่านะคะเป็นการแสดงความคิดเห็นอีกความหมายหนึ่งนะคะที่เขาไม่ได้ให้มาข้านตัวนี้จะแปลว่ามองก็ได้อันนี้เราจะเจอในมสามมองหรือดูก็ได้นะคะ我看见他了นะคะถ้ามองหรือดูนะคะตัวอย่างเช่น我看见他了นะคะ看见他了ก็คือฉันมองเห็นเขาแล้วนะคะแต่คำนี้นะคะเขาให้คำว่าข้านนะคะมาว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่นตัวอย่างนะคะที่คำว่าที่สอดคล้องกับคำว่าเห็นว่าที่มันไม่ได้แปลว่าดูหรือมองนะคะเอ่อเช่นเราจะให้คำว่าประโยคนี้นะคะนี่对这件事你对这件事怎么看นะคะ你对这件事นะคะ你对这件事นะคะ怎么看ตัวนี้นะคะจะแปลว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้นะคะคุณเห็นว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะคะคุณมีเอ่อคุณเห็นว่านะคะหรือว่าคิดว่าก็ได้นะคะเรื่องนี้เป็นอย่างไรอ่าประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะคำว่าจานเมินนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มหน้าก่อนนะ คำว่า จาน เมินนะคะ จานเมินตัวนี้นะคะเขาให้ มันแปลว่าพวกเรานะคะ รวมถึงคนพูดกับคนที่ฟัง นะคะ จานเมินนะคะ จานเมิน ก็คือ พวกเรา รวมถึง คนพูดด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น จานเมิน อะไรดีจานเมินอี้ฉีชื่อก็ได้จานเมิน อี้ฉีชื่อนะคะ จานเมินอี้ฉี ชื่อ 学校好吗เอาเป็นประโยคคำถามนะคะ ก็คือ พวกเรา 一起去学校好吗พวกเราไป โรงเรียน ด้วยกันหรือว่าพร้อมกันนะคะ ดีไหม นะคะ หรือว่าจะใช้คำว่าเอ่อ เดี๋ยวหาตรงนี้ อ่ะ เขาบอกว่า 咱们三个นะคะ咱们三个人ก็ได้咱们三个人นะคะ ก็คือ พวกเรา สามคนนั่นเองนะคะ พวกเราสามคน เอ่อ ไปที่คำต่อไปเลยแล้วกัน คำสุดท้ายนะคะคำที่สิบสามของเราก็คือคำว่าถงอี้นะคะที่แปลว่าเห็นด้วยนะคะ อันนี้คำที่สิบสองเนาะต่อไปนะคะคำที่สิบสาม นะคะ คำที่สิบสามนะคะคำว่าถงอี้ถงอี้ อ่า อี้ คำว่าถงอี้แปลว่าเห็นด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ 他同意啊这件事นะคะ 他同意这件事นะคะ ก็คือ เขาเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะ 同意这件事นะคะ หรือว่า 我的意见นะคะ 我的意见你同意你同意吗นะคะ เป็นประโยคคำถาม 我的意见นะคะ 你同意吗นะคะ ก็คือ ที่ฉันแนะนำไป คุณเห็นด้วยไหม อ่า ถ้าเห็นด้วยนะคะ ก็ตอบว่า我同意นะคะ我同意แปลว่าฉันเห็นด้วยนะคะ หรือว่า我非常นะคะ อ่าใช้ที่เขาให้เรามาบ้างนะคะ我非常同意นะคะ อ่า我非常。
อืม ฉันเห็นด้วยมากๆเลยนะคะ ฉันเห็นด้วยมากๆนะคะอ่า我非常同意นะคะ ฉันเห็นด้วยมากๆเลย อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราหมดแล้วคำศัพท์ของเรานะคะ คำแรกนะคะคำว่า非常ที่แปลว่ามากๆนะคะ อย่างเป็นอย่างยิ่ง ข้านนะคะ ที่แปลว่าเห็นว่านะคะ เป็นความคิดเห็นจานมั่นคือพวกเรานะคะถงอี้ก็คือเห็นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูที่วลีนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นการบ้านนะคะ มีการบ้านดีไหม อันนี้เก็บไว้สัปดาห์หน้าดีกว่า เนาะไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใจ เก็บไว้สัปดาห์หน้า วันนี้จบอันนี้พอ โอเคไหมคะทุกคน ขอให้ทุกคนอาทิตย์นี้ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เดี๋ยวที่มันตัดเข้าคำถามไปมันก็จะเป็นคะแนนให้ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนะคะ พักผ่อนแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อก็ไปก่อนนะคะ 再见。